สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาชมรถ city car กันบ้างนะครับหรือว่ารถเล็กนะครับไว้ใช้ในตัวเมืองนะครับสำหรับรถเก๋งซีดานนั่นเองนะครับในส่วนของวันนี้นะครับผมจะพามาดูในส่วนของ Toyota Vios นะครับ 1.5 ตัว E ปี 2017 คันนี้นะครับรถสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้าร้านนะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าปรับสภาพเลยนะครับ สภาพสดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับทางบอสเคาะราคามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับรถสวยมากนะครับไมล์เพียงแสนหมื่นโลเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นสีดำเดิมแท้ทั้งคันนะครับเป็นโฉมใหม่ Minor Change เรียบร้อยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ย Toyota Vios นะครับได้ทำการเลิกผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโฉมสุดท้ายนะครับที่ได้ผลิตออกมานะครับ ในส่วนของโฉมนี้นะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำทรงรูปตัว Y นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ และมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ ทะเบียนสวยนะฮะจำทะเบียนไว้เลยนะครับ 9705 สีดำนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีเพียงคันเดียวในร้านนะครับสำหรับ Toyota Vios 1.5 ตัว E ปี 2017 โฉมใหม่ นะครับในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะครับ เป็นชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบ multi-reflector นะครับ เป็นไฟดวงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับ และก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ติดฟิล์มให้รอบคันเลยนะครับ ความหนาเนี่ยประมาณ 80%เลยทีเดียวนะครับ รถสวยมากนะครับ สีดำเงานะครับ เดิมๆจากโรงงานเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ประวัติตรวจสอบศูนย์ได้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ในส่วนของล้อและยางนะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กนะครับ อัลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็ก4ลูกนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์1,500นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ส่วนยางเนี่ยได้เป็นยางดันลอปนะครับ ปี 2020 สัปดาห์ที่ 7 นะครับ ปี 2020 สัปดาห์ที่ 7 นะครับ รหัสยางคันนี้นะฮะ 185/60 R15 นะครับ ดอกยางยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับ ดอกงานยังพร้อมใช้งานอยู่ ใช้งานได้อีกปีหนึ่งเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของตัวดอกยางนะครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยซีลนะครับ รอยซีลเดิมจากโรงงานนะครับ โครงสร้างรอยเชื่อมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คตัวน็อตนะครับ โครงสร้างเดิมเลยนะครับ ทางบริษัทเพชรยนต์รับประกันนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ กระจกทุกบานนะครับ มีตาปั๊ม มีโลโก้โตโยต้านะครับ ไม่รู้ลูกค้าเห็นไหมนะเนี่ย มีโลโก้โตโยต้านะครับ เดิมๆไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ตัวรถคัดเกรดให้นะครับ รับรองในเรื่องของบอดี้โครงสร้างเครื่องยนต์ตัวถังนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่เคยแต่งไม่เคยผ่ามาอย่างแน่นอน นะครับในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับเสา ABC โครงสร้างเดิมนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะฮะกุญแจเนี่ยเป็นรีโมทนะครับแต่เป็นตัวดอกไขอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับสีดำเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับราคา 379,000 บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของ Toyota Vios 1.5 ตัว E นะครับที่เป็นรุ่นรองท็อปปี 2017 โฉม Minor Change โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับ 089-480-7362 นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับเบอร์โทรผมสามารถแอดไลน์ได้เช่นเดิมนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีดำนะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ LED แล้วนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเส้นเล็กๆเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยเป็นตัวหลอดไฮโดรเจนนะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันคันนี้ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดด้วยนะครับสวยมากนะครับด้านหลังจะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับพร้อมกับไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับโลโก้บอกรุ่นเนี่ยก็อยู่ครบนะครับฝากระโปรงท้ายเนี่ยต้องใช้กุญแจไขนะครับถ้าเราไม่ได้อยู่ในตัวรถนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะครับก็พื้นที่การใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่นะครับไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะครับก็สามารถเก็บของนะครับได้ทั่วไปนะครับถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยได้น่าจะได้อยู่ประมาณ1ใบนะครับได้ประมาณ1ใบนะครับแต่ถ้าไปจ่ายตลาดเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับปกตินะฮะในส่วนของภายในเนี่ยคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับล้วนๆเลยนะครับรองรับน้ำมันได้สูงสุดถึง E85 นะครับภายในกว้าง นะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับรอยซีลรอยเชื่อมเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้โครงสร้างเดิมชัดเจน นะครับตัวนงตัวน็อตนะครับฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้งานสำหรับรถเก๋งซิตี้คาร์นะครับหรือในส่วนของ Toyota Vios นั่นเองนะครับก็เป็นรถที่มีเครื่องยนต์ 1,500 นะครับในเรื่องของการ save เรื่องน้ำมันเนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลย นะครับในส่วนของเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับเป็นล้อกระทะนะครับส่วนโครงสร้างรอยเชื่อมรอยซีลเดิมนะครับรอยเชื่อมรอยซีลเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับคัดรถให้ทุกคันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับถ้าเป็นในเรื่องของคุณภาพตัวรถนะครับบริษัทเพชรยนต์เรานะครับคัดรถสวยๆให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับรับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังมีรถให้เลือกเยอะนะครับมีรถให้เลือกเยอะมากนะครับโดยเฉพาะแบรนด์โตโยต้านะครับมีให้เลือกรุ่นหนึ่งเนี่ยมากกว่า10คันเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นพวกรถกระบะหรือ Toyota Altis นะครับหรือ Toyota Fortuner เนี่ยโหรับรองนะครับมีให้เลือกเดินกันดูรถกันได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะฮะ ผมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีงอแงนะครับ ภายในเป็นโทนสีดำนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถสภาพสดๆเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพรถเพิ่งเข้าร้านมาเมื่อเช้านี้เองนะครับสำหรับภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำล้วนนะครับตามดีไซน์ของทาง Toyota Vios เลยนะครับแผงประตูเป็นโทนสีดำนะครับ ที่พักแขนเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกมือเปิดจะเป็นสีดำนะครับ คันนี้เนี่ยถัดเข้ามากระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ มีระบบกันลื่นไถลนะฮะพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานแบบ 3 ก้านนะครับ ตัวนี้ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับสำหรับคันนี้นะฮะในส่วนของชุดเรือนไมล์นะครับ เป็นชุดเรือนไมล์เดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 113,360 โลนะครับไมล์แท้นะครับ รับประกันในเรื่องของตัวเลขไมล์นะครับ เราได้มาแบบไหนขายเท่าเดิมนะครับ ไม่มีเกลี่ยลงแน่นอนนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นโทนสีดำนะครับ เครื่องเล่นวิทยุซีดีเดิมจากโรงงานนะครับ ก็สามารถเสียบสาย AUX USB ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแอนาล็อกปรับมือนะครับ มีช่องชาร์จไฟให้ 1 ช่องด้านล่างนะฮะ ส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเกียร์แบบ CVT แล้วนะฮะ ในส่วนของเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ตกแต่งลวดลายสวยงามนะครับ ก็เป็นลวดลายที่ทางโรงงานเขาดีไซน์มานะครับ โรงงานเขาดีไซน์มานะครับ สภาพเบาะนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะครับ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กน้อย นะครับ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสมบูรณ์นะฮะ เบาะสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวรอทำความสะอาดนะครับ ซักเบาะนะครับ ดูดฝุ่นนะครับ รับรองว่าคันนี้สวยเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ สีเสือเนี่ยเดี๋ยวเราขัดสีทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เบาะด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานสภาพสมบูรณ์ 100% เลยนะฮะสำหรับด้านหลังนะครับ ถ้าได้ทำความสะอาดแล้วเนี่ยเบาะสวยเหมือนได้เบาะใหม่รถใหม่เลยนะครับ เพราะตัวเบาะหลังเนี่ยไม่มีร่องรอยของการใช้งานนะครับ รถสวยมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีช่องเก็บของให้ 1 ช่องนะครับ ภายในก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่เล็กมาก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ เป็นรถที่มี body size ขนาดเล็กๆนะครับ เล็กๆใช้ในตัวเมืองใช้คล่องนะครับใช้ในเมืองเนี่ยขับคล่องสบายๆนะครับ หลังคาเดิมๆไม่มีรอยขีดเขียนไม่มีรอยเจิมนะครับ คันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถของหน่วยงานมาอย่างแน่นอนเลยนะครับ ประวัติเลขมงเลขไมล์ตรงศูนย์แน่นอน สามารถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ นะครับ เพราะว่ารถหน่วยงานเนี่ยข้อดีเลยนะครับ ประวัติตัวรถเนี่ยสามารถตรวจสอบได้นะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ โครงสร้างต่างๆเนี่ยเข้าศูนย์มาทุกระยะนะครับ เข้าศูนย์มาทุกระยะอะไรก็เป็นของศูนย์แท้นะครับ ไม่มีทำนอกอย่างแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบเดิมจากโรงงาน 1,500 ซีซีนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ฝาครอบสีเทานะครับ เป็นเครื่อง Duo เกียร์ CVT นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ การใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันสักหน่อยนะฮะ เสียงแอร์มาพอดีนะครับ เป็นไงฮะเสียงเครื่องเดิมนะครับรอย มาร์ครอยแต้มสีเดิมให้เห็นอยู่นะครับ ตัวนงตัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยถอดเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้ก็สภาพห้องเครื่องดูได้เลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ เครื่องยนต์แห้งนะครับ เดี๋ยวรอทำความสะอาดคันนี้เนี่ยสวยเหมือนใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนบอดี้โครงสร้างนะครับ เบ้าโช้คนะครับ เดิมนะครับ เบ้าโช้คเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ คานด้านในรู้สึกจะมีรอยแกะนะครับ แต่ว่าตัวเม็ดอาร์ตนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นเม็ดอาร์ตเดิมนะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีงานนะครับ งานฝากระโปรงมาอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของคันนี้มีงานฝากระโปรงอย่างแน่นอนนะครับ ดูจากตัวน็อตแล้วนะครับ ไม่ใช่น็อตเดิมนะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรง นะครับ ในน็อตของฝากระโปรงนะครับ อันนี้มีงานฝากระโปรงนะครับ น่าจะมีงานสีชัวร์100%นะครับ แต่ยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ แต่มีรอยงานสีในส่วนของฝากระโปรงมานะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ก็มีงานสีมานะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะฮะแต่เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบอดี้นะครับ โครงสร้างนะครับ คานนะครับ แก้มซ้ายขวา นะครับ คานแก้มซ้ายขวานะฮะเดิมนะครับน็อตเดิมนะครับ คานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยถอดนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยถอดนะครับ คานหน้าน็อตเดิมนะฮะไม่มีรอยแกะเช่นเดียวกันนะครับ คานหน้าน็อตเดิม นะฮะคันนี้นะฮะก็โดยรวมแล้วนะครับ ในเรื่องของบอดี้โครงสร้างเนี่ย ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ยังเป็นอะไหล่ชิ้นเดิมนะครับ แต่ว่ามีรอยถอดงานสีมานะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็เรียนกันตรงๆเลยนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ ก็เป็น Toyota Vios นะครับ 1.5 ตัว E นะครับ ปี 2017 โฉม Minor Change นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ คันนี้ราคา 379,000 บาท รถสีดำสวยๆนะครับ ใครสนใจโทรสอบถาม 089-480-7362 ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ